สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู LS หนึ่งสองห้า ดี กันนะฮะ รถคันนี้ปี สี่ห้า นะครับ เป็น LS ตัวใหม่ตรงรุ่นนะครับ เอกสารก็มีแค่เล่มเขียวอย่างเดียวนะครับ ภาษีขาดเกิน ลูกค้าท่านใดจะให้ตามชุดโอนก็บวก หกร้อย นะครับ จะให้จดทะเบียนให้ใหม่เป็นชื่อลูกค้าเลยก็ สามพันสองร้อย บาทนะฮะ อ่ะ เรามาดูรายละเอียดรถกัน สีแดง น่าจะแดงขาวนะฮะ แต่ว่าในเล่มมันเป็นสีแดงดำ ชุดสีสวยครับ ชุดสีน่าจะเบิกใหม่ฮะ เบิกใหม่ทำใหม่ สวยๆเลยฮะ แทบจะไม่มีตำหนิเลยแกนโชคสีน้ำเงิน ล้อขึ้นใหม่นะฮะ สีลวดเงาๆเลย ยางก็ใหม่นะฮะ ขนยังอยู่เลย ชุดหน้า ร้อยสิบ นะฮะ บวกขาปั๊ม มีน็อต นะคม หม้อน้ำมีเนียม ท่อยางหม้อน้ำ เป็นท่อเดิมผ่านะฮะ ท่อเดิมผ่า นี่ฮะ น็อตเลด ฝาคลัตช์ สวยฮะ โค้งไม่มีผุเลยฮะ โชคหลังก็ใหม่ เกียร์โยงดัม ปลายท่อ ปลายท่อ L นะฮะ เหมือนปลายท่อ L ตัวเก่า แต่ว่าเขาตัดตรงนี้ออก มือลิง ยางหลังก็ใหม่ๆเลยฮะนี่ เส้นยังอยู่เลยทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ย ดุมดัมแดดนะฮะเนี่ยมาดูฝั่งซ้ายกัน เนี่ยโค้งไม่มีผุเลย ปั๊มสองทีใช้ได้ปกตินะฮะ ถังแยกปกติ โซ่สเตอร์ โซ่เลสนะฮะ โซ่สเตอร์เหลือๆเนี่ย รถสะอาดฮะ เหมือนรถเพิ่งทำเสร็จมาใหม่ๆเลยฮะ สวย อ่ะ ตำหนิจุดสีตรงนี้นิดนึง ไม่รู้ว่าไปโดนอะไรมานะ นี่ตุ้มไปเห็นเลส กึ่งน็อตเลส ไฟเลี้ยวไม่ได้ต่อนะเนี่ยรถสะอาดฮะ สวยๆเลี่ยมๆเลย ก็รถมือสองนะ ซื้อมาขายไปนะฮะ รายละเอียดก็พยายามบอกตำหนิให้เยอะที่สุดนะ ฟังเสียงกันดีกว่าเนี่ยเครื่องนิ่มๆเลยฮะ ไม่มีดังเลย แล้วก็นี้เป็นเสื้อแดดนะฮะ ฟิตใหม่ทั้งเครื่องไซส์เจ้าของบอกมาว่าเป็นไซส์ร้อยก้านคอนคอร์ดนะฮะ มีเปิดมานิดหน่อยนะ สำหรับขี่เล่นขี่สนุกนะ เงียบๆเลย สตาร์ทติดง่ายนะ ระบบไฟก็ไฟหน้าไฟท้ายนะ ไฟต่ำไฟสูงก็ได้อยู่ฮะ เบิ้ลดังไม่ได้นะลูกค้าอยู่ อ่าเหมือนเหมือนจะมีไฟ มีไฟใต้ท้องด้วยนะ <laughs> สำหรับคนชอบแนวยุค เก้าสิบ สวยๆสะอาดเลี่ยมๆนะเครื่องแน่นวิ่งดีฮะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท รถสภาพนี้เลย สวยครับ ก็รถมือสองขายตามสภาพ รถอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศ สนใจก็โทรมาเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ แปด หก สาม สี่ สาม นะไลน์เบอร์นี้เลยนะฮะผมจะแปะลิงก์เพจกันหน้า เฟสบุ๊ค ไปข้างล่างนะฮะ สวยเลย รถเจ้าของรักษาดีนะ โครงไม่ผุก็คุ้มนะชุดสีสวยๆเลย ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ